สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็กลับมาพบกับช่องเกษตรจิปาถะอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ ก็จะพาเพื่อนๆมาดู หอมนะคะ ช่วงนี้ก็ถึงฤดูการเก็บกู้หอมกระเทียมบ้างแล้วนะคะ บางคนก็เก็บ มา ตากมามัด เตรียมที่จะ ขึ้นราวนะคะ แล้วก็เก็บไว้กินหน้าแล้ง วันนี้ก็เลยอยากจะมา พาเพื่อนๆมาดูวิธีการมัดหอมนะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่รู้ว่าวิธีการมัดเขาทำกันอย่างไรนะคะ เราจะมา ให้คุณ มาถ่ายคุณยายนะคะ คุณยายเขาจะมัดขายมัดนั่นเป็นประจำทุกปี เก็บไว้กินทุกปีนะคะ จากที่เราปลูกนะคะ ปลูกครั้งแรกตั้งแต่ช่วง เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จ เราก็จะลงหอมลงกระเทียมนะคะ ช่วงนั้นอากาศก็จะดีหอมกระเทียมเขาชอบอากาศเย็นๆนะเพื่อนๆ เราก็จะได้แบบว่า กระเทียมหอมหัวใหญ่ๆ พอถึงฤดูเก็บเกี่ยวเก็บกู้หอม เราก็เก็บมาไว้ที่บ้านมาตากผึ่งลมไว้นะคะ อย่าให้มันแห้งสนิท แล้วเราก็จะมามัด เดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะคะ ตอนแรกๆที่เขาเก็บมา เขาจะเก็บมาแบบนี้นะเพื่อนๆ เนี่ย ถอนมาเป็นต้นๆอย่างเงี้ย อันนี้หอมแดงนะคะ เนี่ยใบมันก็ยังเขียวๆอยู่ แบบเนี้ย ใบเขียวๆแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ ที่เก็บมาครั้งแรก พอเก็บมาแล้วทำการ มัด รวมนะฮะ จับทีละหัวใช่ไหมยาย นี่นะคะ คุณยายที่ทำน้ำปลา ยายมุดนะฮะ ภาพจะมืดๆหน่อยนะ วันนี้อากาศมันครึ้ม ฟ้าครึ้มฝน เราก็จะมัด รวบเป็น ทีละหัวทีละหัว พอได้แบบนี้แล้ว ได้พอกำมือนึงนะคะ เราก็จะมัดเลยนะ แต่คนโบราณเขาก็จะใช้ตอกนะคะ ใช้ตอกมัดตอกก็คือเอาไม้ไผ่มา มาจัก เขาเรียกจักตอกอะค่ะ มามัด มาทำเป็นตอกมัดแต่สมัยใหม่นี่ก็คือใช้หนังยางนะ หนังยางมัด แบบนี้
跟我全部。
เอามัดเสร็จแล้วยายก็จะมัดรวบนะ รวบตรงจุกมันนะ ปลายใบมันเข้าด้วยกัน แล้วก็แบะออก อ๋อแบะออกแล้วก็มัดอีกรอบเหรอยาย เพื่ออะไรคะให้มันแน่นขึ้นเหรอ
ก็เราก็ ให้มัน ยังได้ไปนะ
อ๋อ นี่นะคะเป็นอันเสร็จเรียบร้อย โอ้ยมองเห็นไหม ก็จะได้แบบนี้นะคะเนี่ย อันนี้ประมาณครึ่งน่าจะครึ่งกิโลได้นะคะเพื่อนๆมันยังไม่แห้ง เราก็จะได้แบบนี้เดี๋ยวเราไปดูไอ้ที่เสร็จแล้วนะคะ เสร็จจากมัดเสร็จแล้วเราไปทำยังไงต่อนะคะ
เราขึ้นหา
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ เอามันจะมืดๆหน่อยนะคะเพื่อนๆนี่นะ มันจะเป็น หอม ของปีที่แล้วนะคะเราก็จะมาขึ้นราวแขวนไว้อย่างนี้นะเพื่อนๆให้มันแห้ง แล้วเราก็สามารถเก็บไว้กินได้จนถึงปีหน้าเลยนะคะแล้วก็สามารถเอาไว้ทำพันธุ์ได้ในครั้งต่อไปฤดูกาลต่อไป นี่ก็คือขั้นตอนวิธีการ มัดหอมนะบางคน อาจจะไม่เคย เห็นวิธีการ บางคนเห็นแต่ว่ามันมัดเป็นจุกมาแล้วนะคะซื้อเป็นจุกมา หรือเป็นถุงละ10 บาท5 บาทนะคะ หอมบ้านเรามันก็จะแบบว่าเก็บไว้ได้นานนะคะถึงปีหน้า หอมถ้าเป็นหอมโบราณอ่ะเขาจะเก็บไว้ข้ามปีได้เลยแล้วก็ไปทำพันธุ์ได้แต่หอมสมัยใหม่นี่มัน จะ นี่นะคะมันจะเป็นแบบเนี้ยหอมสมัยใหม่อันนี้ มันจะออกหน่อเร็วออกหน่อเร็วนะคะ ถ้าออกหน่อเร็วมันเวลาเข้าไปปลูกเขาบอกว่ามันไม่ค่อยดี เราต้องปลูกแบบนี้เนี่ยที่มันยังไม่ออกแบบเนี้ย เอาไปปลูกแล้วมัน แบบนี้ฮะ แบบไม่มีหน่อเนี่ยมันจะขึ้นดี แล้วมันจะไม่เสียไวมันจะ ถ้ามันออกหน่อแล้วมันก็จะ แห้งนะคะ เม็ด ข้างในมันอะ หัวมันอะมันจะรีบ แห้งกินไม่ได้เลย นี่แหละค่ะ ก็คือวิธีการทั้งหมด สำหรับเพื่อนๆบางคนที่ยังไม่เคยรู้วิธีการมัดหอมนะคะ ถ้าเราจะวางเรียงไว้อย่างนี้มันก็เกะกะ ถ้ามัดแล้วสามารถจะยกขึ้นไปตากไว้บนราวได้เลย ขายก็ขายได้ ช่างขายจับขาย แต่ถ้าไม่มัดอย่างนี้ก็เขาจะมาซื้อในราคาที่ถูกมากนะคะ แต่ถ้าแบบนั้นอะกิโลนึงก็จะแพงอยู่นะ ถ้ามันไม่ใช่ฤดูของมันอะช่วงหน้าแล้งที่ไม่มีหอมกินแล้ว มันก็จะราคา เกือบขึ้นไปเยอะเหมือนกันนะคะ 70-80นะคะ ปีเนี้ย พวกหอมพวกกระเทียมแพง แต่ว่าเวลาต้นปีที่มันออกใหม่ๆนี่มันก็จะถูกนะเพื่อนๆ นี่ก็คือวิธีการมัดหอม ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ